สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าวันนี้มาพบกับ วีออส นะคะ สีแดงเป็นเก๋งยอดฮิตนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ กับเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว S นะคะ ราคาขายคันนี้นะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท งวดตลอดสัญญาลูกค้าจ๋าประวัติดีเอาไปเลย ห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าอยากจะผ่อนถูกก็ดาวเพิ่มได้นะคะ คือคนที่เงินเดือนประมาณ หมื่นสองพัน ก็สามารถจับต้องคันนี้ได้แล้วนะ ด้านหน้าหน้าห้องเครื่องนะคะ มอกอยู่ครบน็อตฝากระโปรงไม่มีประวัติการแกะการถอดเลยแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์อย่างนี้เลย สเกิร์ตแต่งมาให้รอบคันมีไฟตัดหมอกให้นะคะ แม็กอลลอยติดรถให้อย่างนี้ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้นะจ๊ะ ภายในเป็นอย่างนี้เลย กุญแจรีโมทนะคะ กระจกไฟฟ้า ปุ่ม push start เนาะ พวงมาลัยอ่า multifunction มีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับนะคะ คันนี้เป็นไมล์หนึ่งแสนโลนะลูกค้ารถก็ถือว่าไม่เยอะเพราะว่าเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะ ลายเบาะเขายังใหม่อยู่เลยนะคะ เนื้อเบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะคะ คันนี้ <coughs> ถือว่าได้ไปคุ้มอยู่ปี สิบสี่ นะย้ำนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นอย่างนี้นั่งได้สามคนสี่คนเลย อ่า ตัวรถเดิมบอดี้เดิมนะคะ คันนี้ ด้านหลังนะคะ สติกเกอร์ตัว S นะคะ คันนี้เป็นตัว S เนาะ เซ็นเซอร์ สี่ จุดให้มาเรียบร้อยแล้ว ก็คือเป็น ปี สิบสี่ ทรงเก๋งที่ยังดูไม่เอา ยังดูสวยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเรื่อยๆเลย คันนี้นะลูกค้าแผ่นเพจจะอยู่ฝั่งคนนั่งนะคะ น็อตประตูเดิมๆเลย อ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ เบอร์โทรที่ไลน์ปักหมุดให้ด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า